สวัสดีครับ FC นะครับ พี่น้องชาวงัวนะครับ นี่ก็อยู่กับช่องโชควิเชียรฟาร์มนะครับ มาเบิ่งหมอเพิ่นขุดเขางัวครับ นี่ครับ นี่ครับ
เอาทำเดียวนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับนี่ ใส่ยาแล้วเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ
เย็นบ่
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าบ่อยากถ่ายตอนเอาไฟจี้นะครับ ครับ เข้ามาถ่ายตอนเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็เฮ็ดประมาณนี้นะครับ มัดขามัดเขือไว้ ล็อกไว้เนาะครับ แล้วก็เอาไฟจี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ กว่าตอนเอาไฟจี้นี่มันสิเป็นการทรมานสัตว์นะครับ บ่อยากให้เห็นนะครับ เรียบร้อยแล้ว จังสีมันสิเป็นหัวแหลมแม่นบ่หมอ
บ่เชิงแหลมครับ
อ๋อ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ดีครับ